สวัสดีค่ะวันนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขื่องในนะคะ ก็จะได้มีพิธีมอบโฉนดที่ดินนะคะ ครั้งที่ 5 นะคะ 184 แปลง ที่หอประชุมอำเภอเขื่องในนะคะ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปนะคะ วันพฤหัสที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะคะขอให้ทุกคนมาพร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะมารับโฉนดที่ดินนะคะ ที่ชาวดินเขื่องในนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ทำ โฉนดที่ดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับโฉนดตามวันเวลา ใครที่มีรายชื่อที่อยู่ใน LINE แอดสำนักงานที่ดินนะคะ ใน LINE แอดสำนักงานนะคะ @KNLand นะคะ ให้เข้าไปตรวจสอบรายชื่อ เมื่อพบรายชื่อตัวเองแล้วให้เข้ามาดำเนินการเซ็นเอกสารนะคะ และชำระเงินค่าธรรมเนียมที่ฝ่ายทะเบียนนะคะ ชั้นหนึ่งของสำนักงานที่ดินสาขาเขื่องในนะคะ หลังจากที่ เราจะ เซ็นรับเอกสารในใบไต่สวนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ชำระเงินค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรอรับโฉนดในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ต่อไปนะคะ วันนี้ก็เป็นคุณยายอ่อนตาภารการนะคะ เป็นราษฎรตำบลหนองเหล่าเนาะที่เจ้าหน้าที่ได้ประสานงานไป ให้เข้ามาเซ็นเอกสารในใบไต่สวน และก็ชำระค่าธรรมเนียมไว้ ซึ่งวันนี้คุณยายก็จะได้รับโฉนด3แปลงนะคะ ก็ต้องมาเซ็นเอกสารไว้ก่อน เพราะว่าวันที่ 25 กรกฎาคมที่หอประชุมอำเภอนะคะ ถ้าเรารับโฉนดเสร็จแล้ว เราก็จะกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องมารอชำระเงินค่าธรรมเนียมอีกนะคะ ค่ะและก็มี ข่าวมาบอกบุญนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนอำเภอเขื่องในหรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะคะ จะมาร่วมทำบุญกับพวกเราก็คือวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 13:30 น.เป็นต้นไป ชาวดินเขื่องในนะคะ จะนำโฉนดที่ดินวัดบึงเขาหลวงตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ วันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ